สวัสดีแฟนช่อง ShortcutRedDevil ข่าวสั้นปีศาจแดงกับช้างน้อยครับผม ปัญหารุมเร้าริโอ เฟอร์ดินานด์เห็นอกเห็นใจเอริค เทนฮากเจอเรื่องวุ่นวายไม่หยุด หลังจากล่าสุดบุกเอาชนะนิวพอร์ตไป สี่ต่อสอง แต่ทว่าฟอร์มไม่ได้โดดเด่นอะไรเลย ปีกทั้งสองข้างเล่นแบบไม่สามารถชนะแบ็คคู่ต่อสู้ได้ แถมยังเน้นที่จบสกอร์เองอีก จนบรูโน่ได้ออกมาพูดถึงการเล่นของเพื่อนๆ จนวันนี้ริโอ เฟอร์ดินานด์ระบุเห็นอกเห็นใจเอริค เทนฮากอย่างมากที่ต้องรับมือกับปัญหาด้านพฤติกรรมของลูกทีมอีกแล้ว โดยเชื่อว่าตอนนี้ไม่มีกุนซือคนไหนที่จะต้องปวดหัวกับเรื่องพรรค์นี้มากไปกว่านายใหญ่ชาวดัตช์ริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวเห็นใจเอริค เทนฮากผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของปีศาจแดงอย่างมาก ที่ลูกทีมก่อเรื่องอื้อฉาวอีกแล้ว จนทำให้ตอนนี้มันแทบจะมีปัญหาเรื่องความเชื่อใจอย่างมากในสโมสร มาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าคนดังของยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกลายเป็นข่าวดังหลังเขาไปเที่ยวไนท์คลับและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หนักมากจนสุดท้ายไม่สามารถไปซ้อมกับทีมได้ โดยที่บอกว่าตัวเองมีอาการป่วย ก่อนที่ในเวลาต่อมาเขาจะโดน drop จากเกม เอฟ เอ คัพรอบสี่ส่งผลให้แรชฟอร์ดถือเป็นนักเตะรายล่าสุดที่ก่อเรื่องฉาวในยุคของเทนฮากโดยคนก่อนๆที่เคยก่อประเด็นอย่างเช่นคริสเตียโนโรนัลโดและเจดอนซานโชเป็นต้นริโอ เฟอร์ดินานด์เผยว่ามันมีกุนซือคนไหนอีกที่ช่วงนี้ต้องรับมือเกี่ยวกับเรื่องงี่เง่าพรรค์นี้ มีใครที่ต้องมาคอยรับมือกับปัญหาด้านพฤติกรรมแบบนี้ เรื่องที่เป็นมหากาพย์แบบนี้ต้องรับมือกับคนดังของทีมที่ทำให้เรื่องต่างๆ ตามที่พวกเขารู้สึกว่ามันเป็นการกระทำที่เหมาะสม เรากำลังได้เห็นคนที่ต้องรับมือกับปัญหาหลายอย่างที่กลายเป็นเรื่องดังในสาธารณะ เราเป็นสโมสรที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะ มันไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อน ซึ่งจนตอนนี้เทนฮากก็ไม่ปล่อยให้แต่ละคนก่อให้เกิดเรื่องรอดไปได้ง่ายๆ ซึ่งผมชอบสิ่งนี้มากๆ มันมาถึงจุดที่ว่าความเชื่อใจมันอยู่ที่ไหนกัน ผู้จัดการทีมคนนี้จะเชื่อใจได้หรือเปล่าว่าลูกทีมของเขาจะไม่เป็นข่าวหน้าหนึ่ง หน้ากลาง หรือหน้าสุดท้ายของหนังสือพิมพ์ คำตอบคือไม่ได้ ตอนนี้เขาไม่สามารถเชื่อใจลูกทีมได้แล้ว ทั้งที่ถ้าเชื่อใจลูกทีมได้แล้วนะ มันจะทำให้เขาสามารถมุ่งมั่นกับเรื่องฟุตบอลอย่างเต็มที่ได้แท้ๆ ShortcutRedDevil